ก็ทางขวาจะใหญ่ทางซ้ายจะเล็กเอาของจริงมาให้ท่านผู้ชมชม นี่สวยที่สุดในโลกเหนือกลายเป็นหิน เม็ดลักเม็ดชัดเจนคาบกุเลย คาบกุมัน ตามองค์พระ ลึกกดได้ลึกมากครับผู้ชม เส้น รักแร้ลึกมากครับผู้ชม ทางขวาจะใหญ่ทางซ้ายจะเล็กกรอบ ตำราพระเงาะป่า เอาของจริงมาให้ท่านผู้ชมชมนี่หลายร้อยปี เป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่ง แขนขวาทับแขนซ้ายท่านผู้ชม ชัดเจนนี่เอาของจริงให้ท่านผู้ชมชม สวยที่สุดกรอบท่านผู้ชมตัดดอกอะไร รอยตัดรอยธรรมชาติ ท่านผู้ชมหลังกระดานท่านผู้ชม หลังกระดาน คาบกุคาบไขคาบเป็นไขท่านผู้ชมนี่ แร่ละมะขาม ลาดินลาดักลาดำนี่ท่านผู้ชม ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม ของจริงให้ท่านผู้ชม ชัดเจนเนี่ย สวยที่สุดในโลก เอาของจริงให้ท่านผู้ชมชม สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งเอาของมีคาบกุชัดเจนเลย แขนขวาทับแขนซ้ายนี่ ส่วน แลลึกมาก เส้นสังคติตรงพาด ขึ้นสูง คาบกุหูไม่ค่อยเห็นชัดเจนเลย พญานาคชัดเจน ตำราพระของแท้มาให้ท่านผู้ชมชม สวยที่สุดในโลก ผสมกรอบทางขวาจะใหญ่ ทางซ้ายจะกรอบเล็ก ตีกรอบชัดเจน สนใจติดต่อได้สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่ง จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ